ยิงได้เนี่ยทับรถให้อยู่นะยิงไปได้ยิงรถยิงรถที่พิกกี้เนี่ยยิงคันเนี้ยมีคนเนี่ยยิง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 เออยิงอัดไปยิงอัดไปเออ
โดนไฟใครนี่
เขาตายคนหนึ่งเห็นป่ะแย่งศพได้นะเว้ยแย่งศพไปเออ
ปิดปิดหน่อย
ยิงไปยิงไป สวยสวย
ข้างหลังไอ้เจ๊ตายปะ
ไอ้เจ๊ตายเจ๊ตายพี่
เอาไอ้เจ๊ก่อนไอ้เจ๊ก่อน
หนูมีอะไรจะบอกมือหนูสั่น ไม่ได้สั่นกลัวนะกูหนาวไอ้เหี้ยเอ้ย
ไอ้เจ๊บอกว่าขึ้น200อ่ะพี่
ไม่พี่ผมจะเล่าให้ฟังเว้ย คือแบบชิ้นนี้ใช่ไหมแบบว่ากูเล่นทุกลีใช่ไหมมือกูสั่นตลอดกูตื่นเต้นตลอดทำไมกูเล่นตอนลีนี้กูไม่รู้สึกเครียดอะไรเลยวะ
ไม่กูเนี่ยสั่นเพราะว่ากู
ตึมจัดเลย
แบบหนาวชิบหายเลยแล้วฝนก็ตกกูก็เปิดแอร์พัดลมก็เปิด
มึงอย่าร้องฮะแค่นั้นพอไอ้คิริมึงอย่าร้องฮะ
เออจริงอย่าฮะ
รู้สึกว่าจะโดนอะไรสักอย่าง
ครั้งแรกกูร้องฮะตอนที่มันอุ้มศพกูติดมือแล้วขึ้นรถอะ กูแบบฮะ
ไอ้เจ๊เน็ตปิงมากเออใช้ปิงให้เป็นประโยชน์น้อง
มึงเปลี่ยนไปเล่นมีดเลยเจ็ดมึงเปลี่ยนไปเล่นมีดเลย
มีดอยู่แล้วผมมาเล่นมีดแล้ว
เจเล่นมีดอยู่แล้ว
มิสไซมันก็เล่นมีดไง หลังบ้านมันไอ้เจ็บแม่งเดี๋ยวมึงบูทกับกูเองแหละกูยืนให้มึงบูทอะอย่างเดียวแต่มึงอย่าบูท
สรุปบูทผิดคน
เขาเซตอยู่หน้าวงนะ อยู่หน้าวง
สรุปบูทไปฆ่าพี่จ๊อบแทน
ทางเข้าแลบ
พูดดิเจ็ด
อีพี่ เครียดมากปล่อยจอยนิดหน่อย
มันพูดไม่ได้
ยังผมไหม
ได้ยิน
ได้ยินครับได้ยิน เข้ามาแล้ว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  เข้ามาแล้ว
เอาบัมเลยนะ
เขาบัมแล้วนะ
เริ่มแล้วเริ่มแล้วเริ่มแล้ว ไอ้แคสอะใครค้างอะพี่แหนกเหรอ
พี่อยู่บนรถยูมินี่
แท็กใครอะแท็กดำจอดไว้อ๋อจอดทิ้งเหรอ
จริงเฉย
โฟกัส C8 โฟกัส C8 C8 สีเทา
รัดกูนะ
เขาเอาออกเขามาช้านะ
ช่วยกันบัมรถโง่ๆก่อนก็ได้
C8 เนี่ย C8 เนี่ยสีเทาเนี่ย
นะก็ MP แม่งเลย
โอ้ยอันนี้กูฮัลโหล
อยู่หรอ
วิชั่นไม่ใช่ของเรานะวิชั่นเขานะ
ท่านเขานะสีดำ
18 วันแล้ว
จะฟังแล้วจะฟังแล้วไอ้ใน 48
มีแค่แท็กกับเอาผ่าน
ตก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 
อ๋อเซนโตโน่
ออกมาก่อนออกมาก่อนอย่าเพิ่งเข้าไป
นาโนนาโนเฮ้ยระวังอี
เบิร์นเบิร์น
วางเลยใครวางใครเล่นไฟตรงเอ้ยใครเล่นไม้วางเลย
เบิร์นไปก่อนใจเย็นเบิร์นไปก่อน ปืนไล่นี่ไอ้รถไล่ชนปืนไล่ยิงปืนโฟกัสคนปืนโฟกัสคน
พยายาม burn นาโนเขาไปก่อนก็ได้นะ
เปิดนาโนไอ้พวกไม้ที่อยู่บนพื้นนี่ไปก่อน
มันเล่นยากว่ะเอาสุดท้ายแม่งก็ต้องไฟตรงอยู่ดี
เรามีแค่
แท็กผมพี่แท็กผมจริง
โทษโทษโทษ
เรามีแค่แท็กเอาผาดแล้วก็เซนโตโน่ที่
เฮ้ยเอาผ่านกูจะเอาผ่านกูจะ
เฮ้ยอย่าชนโคนรถกูจะพังนะ
ผมยิงโดน
พี่ burn นาโนเขาไปเลยก็ได้นะที่ซ่อม
ยิงหน่อยยิงหน่อยเขา
มาหา
ตกแล้วเนี่ย
รถยูมิจะพัง
นาโนหมดแล้วป่ะน่ะ
หมดแล้วสองคนเดี๋ยวเขาต้องใส่อีก
ไอ้
รออยู่
เจ็บลงได้ปะ
รถ
หมดนะนาโนหมดนะ
ไอ้โฟกัสที่เอาผ่านนะเล่นที่เอาผ่านนะ
คิริลงแล้ว
แล้วนาโนแต่งแล้วเอ้า
ลงไปลงไป
ให้คนล้มดิ
นี่นี่คนล้มนี่
นี่ข้างหลังคิริคิริหลังหลังหลัง
สามสามสามนาโนแต่งแล้ว
ที่เหลือลงหน่อยลงหน่อยที่เหลือไม้ไม้ไม้นะไม้อะ
ระวังไม่ทันระวังกินยาวิ่งนะเขากินอะดรีนาลีนนะ
พี่แดนปล่อยพี่วาเอ้ยพี่แดนลงได้ปะพี่วาขึ้นไว้ก่อน
ยิงได้เนี่ยทับรถให้อยู่นะพลิกไม่ได้ยิงรถยิงรถที่พิกกี้เนี่ยยิงคันเนี้ยมีคนเนี่ยยิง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 เออยิงไปยิงไปเออ
โดนไฟใครนี่
เขาตายคนหนึ่งเห็นป่ะแย่งศพได้นะเว้ยแย่งศพไหมเออ
ปิดปิดหน่อย
ยิงไปยิงไป
ตกแล้ว
สวยสวย
ข้างหลังไอ้เจ๊ตายปะ
ไอ้เจ๊ตายเจ๊ตายพี่
เอาไอ้เจ็บก่อนไอ้เจ็บก่อน
โฟกัสเลิฟหน่อยอย่าให้โดนปิด
หาเพื่อนเยอะๆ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 กันหน่อย
ชุบเจ๊อยู่ชุบใครอยู่ไม่
วิ่งขอโทษขอโทษ
พี่วิท้ายหน่อยพี่วิท้าย
เขาอยู่ในรถ3
จะโดนปิดอ่ะ
คนนะเว้ย
โอ้โหที่แตกว่ะ
ไปกลางก่อนสวย
เจ๊
เฮ้ยรีเพื่อนดีรีเพื่อนเยอะๆรีเพื่อนเยอะๆลบลบลบ
เหี้ยเอ้ย
เฮ้ยรีเพื่อนดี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 
ติดข้างในติดข้างใน เจ๊ ไปไปไป
ไอ้แหนกตายปะ
เอาพี่แนก
ไอ้แหนกหลุดไอ้แหนกหลุด
พี่แนกอยู่ไหนวะ
นี่พี่มาเอาอยู่ พี่ชุบอยู่พี่ชุบอยู่ พี่ชุบอยู่พี่
เอาศพไปเอาศพเอาศพเอาศพ
พี่ชุบอยู่พี่ชุบอยู่ไอ้แน็กพี่ชุบอยู่เล่นไปเล่นไป
พี่คิริหลังมึง
แล้ว
เอาศพมาให้พี่ก็ได้
ดำพี่ยูไล่แท็กดำพี่ยูไปไล่แท็กดำพี่ยูไปไล่แท็กดำ
กูเองพี่หลบพี่หลบ
ไปไล่ลงไปพี่
ตามหนูนะ
ยิงให้หน่อยเดี๋ยวซ้ำให้
ยิงอยู่ยิง
ไอ้ใครยิงโดนกูเนี่ย
เอ้ย
คนครบนะคนครบนะ
กะเขามากะเขาหน่อยกะเขาไป
ถอยถอยถอย
ถอย
ไปริมเขา
ยิงยิงซ้ำยิงยิงยิงปล่อยไปศพไปศพแล้วไปซ้ำเธอไปศพไปซ้ำ
อีกคนนึงที่ได้
ตายแล้ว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 
จีบยิบสม
ข้างหลัง
ในรถนะเหลือในรถนะเหลือในรถนะ
เราได้เยอะไหมเราได้เยอะไหม
พี่วาลงมาถือศพพี่ยูกับพี่วาลงมาถือศพปืนลงมาถือศพ
ตาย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 
ถือศพไปเลยถือศพไปเลยถือศพ
ถือศพเลยปืนอ่ะ
ศพกินอะดรีนาลีนวิ่ง
มา ที่เดียวกันกินอะดรีนาลีนมาที่เดียวกัน
มาจะมาชุบมาเอาศพตรงนี้ไปมา
ที่ถือศพอ่ะเฮ้ย
พี่
ศพเลยใครบ้าง
ปล่อยมาปล่อยมาใครมีศพมาไม่ต้องปล่อยยิงมาเลย
ศพ ปล่อยเลยแล้วกินอะดรีนาลีนวิ่งไปเลย
ระวังแท็กดำนะระวังแท็กดำเนี่ย
แล้วก็
โอ้ยเหี้ย
วิ่งไปเลยกินอะดรีนาลีนวิ่ง
แท็กดำระวังนะ
เหลือกี่
ใครนะ
เหลือกี่คน
แท็กมันใช่ไหมเนี่ย
โอ้แล้วไฟติดไปหยุดเลยเว้ย
ไม่ถือศพกดวอลค้างนี่
ไม่ได้เหรอ
อ่ะถือศพ
กด
มีใครไม่ถือศพ
ถือเยอะถือเยอะถือเยอะ
มีแค่3คนที่ไม่ถือศพศพอยู่ที่เราเจ็ดแล้ว
ยืนด้วยกันไหมเนี่ยยืนด้วยกัน
ระวังโดนนะคิริระวังโดนชุบนะเอาไปออนเลยคิริ
เอามาอยู่รวมๆกันอยากให้เขามาชุบ
มารวมกันเลยรวมกันเลย
แทงนะครับปีนยากๆหน่อยเห็นปะเขาปีนขึ้นมายากๆแล้วก็วิ่งหนีเนี่ย เขาข้ามฝั่ง
พี่วาตกพี่วาตก
ใครโดนอ่ะ
พี่
ตรงไอวาตรงไอวาตรงไอวาใครว่างใครว่างไปดิใครว่างไปดิตรงไอวาไปเลยไปเลยใครว่างไปเลย
ปีนพี่ว่าปีนต้องขึ้นแล้ว
ไม่ต้องไปหมด
เอาคนที่ไม่ถือศพไป
ไม่ต้องไปที่มีศพไม่ต้องไป
ยิงไป
<laughs>
อย่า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 
ค่อยๆค่อยๆเล่น
ระวัง
ไหวแล้วค่อยๆเล่น
ตายตายตาย
เขามาไม่ครบหรอเขาหมดแล้วหรอเขามาแค่นี้หรอ
เขามาแค่นี้
มากองรวมมากอง
เขาน่าจะมาไม่ครบนะ
เขามาครบปะ
เข้ามาหรือเปล่า
เขามายังไม่ครบหรือเปล่ามีกี่ศพอ่ะ
มาแค่นี้เขามาแค่นี้
2 4
ลองถามเขาก็ได้
ก็ถือไว้ก่อนถือไว้ก่อนถือไว้ก่อนเตรียมตัวกันไว้ก่อน
ขึ้นไปบนบันไดสองคนน่ะ ตรงแท็กดำ
เห็นแอบ
มีใครได้ไปกักไว้ตรงไหนบ้างปะ
อย่าเพิ่งแบบชิวตอนนี้แบบกันไว้ก่อนถ้าหมอ
ไม่ชัวร์มาตรงรั้วพี่นี่มาตรงรั้วพี่แดบอกอ่ะมาตรงรั้วมาตรงรั้ว
มันปีนยากตรงรั้วเราปีนข้ามรั้วไปเขาก็ปีนมาเราก็เออ
มีกี่ศพอะตอนนี้นับด้วย
ถือมีดนะไอ้ตรงรั้วอ่ะเขาปีนมาแล้วกดถือมีดคลิกขวา
เรียบร้อยเรียบร้อยเรียบร้อย
คนนะใครไม่ได้ถือศพไม่ได้ถือศพสามมีแค่7ใช่ไหม
แค่ประกาศ
ศพไปก่อนเลย
เขามาไม่ครบเขามาไม่ครบ
น่าจะมาไม่ครบน่าจะมาไม่ครบ
ถ้าหมอลงมาก็
โอเครถเราอยู่ไหนวะ
สุดเลยเอ้ยไม่ใช่ดิกลางไฟเลย
เยี่ยกูใช้ยิมไอ้นาโน
EMP ใช้ไม่ได้ออกจากช่องเลย EMP อ่ะต้องใช้การ์ดแก๊ง
กูแบบกูวิ่งเอาอะดรีนาลีนแม่งวิ่งแบบเอาศพที่พี่แดตีตายหนีที่ผ่าน
ผมโดบยาวิ่งแทงอย่างเดียวอ่ะ
ยาวิ่งใช้ได้แต่ใช้ EMP ไม่ได้ไอ้งงเลย
พี่ทวินหมอขอเบอร์หัวคนนึงค่ะ
เจอพลังไฟกูไปดีเจอพลังไฟกูไปดี
นี้ไงเหี้ยขึ้นไปเจอพี่แดกำลังกักศพไอ้สัตว์กูวิ่งกินยาวิ่งแล้วกูวิ่งเอาศพหนีอย่างเดียวเลย
ขอบคุณพี่แดครับผมเกือบแล้วผมเกือบนอนนะ
แม่งไอ้เหี้ยใจเสียเลยแบบไอ้เหี้ยคนในวอลเหลืออยู่5 คน
เปลี่ยนแล้ว
ไอ้เพิ่งเสียแต่อันนี้เสร็จยังไงอันนี้ต้องไม่ทำอะไรก่อน
เสร็จแล้ว
ไปหา
เสร็จแล้วไฟหนึ่ง
มีต่อ
เดี๋ยวเขา
reset
น่าจะถามพี่วาว่าจะไปเล่นตรงไหน
จะไอ้นี่ให้สภานัดเลย
อะดรีนาลีนแบบนี่จริง
ถามพี่วาไม่ใช่เหรอเห็นหมอบอก
ไอ้หมอจะถามพี่วาแล้วหมอจะนัดอีกฝั่ง
เราอยากเล่นที่ไหนต่อ
อาจารย์
โฮเนี่ยใกล้เนี่ยโฮมโปร
ได้พี่มา
โฮมโปรหน้าคุกอ่ะ
เซ็ตของเรเวลก่อน
โฮมโปรนะโฮมโปร
จริงลงไฟฟ้าที่เราเล่นมันก็โอเคนะ
ไปเรื่อยๆอยู่แล้วเล่น10ไฟ
เราค่อยเคลื่อนไปเรื่อยๆก็ได้หูยพี่แดแม่งก็ไม่บอกกูว่ากักศพอยู่ข้างบนกูก็วิ่งไปเถอะ
พี่แดเงียบจัดอะผมต้องขี่รถไล่ตามอะพี่แด
ต้องไปรีของไหมฮะ
เจอศพพี่แดเจอศพที่พี่แดเก่า
อันนี้ต้องไปรีของไหม
เอาศพหนีอ่ะ
รีของก่อนรีนาโนตัวเอง
รีได้ไปดิ
ไม่
ใช่อุ้มอ่ะมันรีได้เหรอ
กูเศร้าถ้าพี่แดกูไม่วิ่งตามกูมานะไอ้เหี้ยกูนอนอยู่ข้างบนนั้นแน่นอน
เห็นแล้วพี่
ตลาดทะเลทราย
ผมพยายามช่วย
หนูพยายามวิ่งตามนี้อ่ะนี่กลายเป็นหมอเป็นคนประกาศเหรอ
ใช่
คือช็อตนั้นอะหนูพยายามวิ่งตามศพพี่จอร์ดแล้วหนูหาไม่เจอ
ให้แต่พี่แดเขาวิ่งตามมาตลอดไง
คือที่หนูกินยาวิ่งไปคือตามหาศพพี่จอร์ดนี่แหละ
โนไว้8 ตัวเลยเหรอ
ผิดช่องไอ้เหี้ยไปใช้ชุบดิวะชิบหายแล้ว
กี้เขามีแค่8 คนปะ
แคสคนหนึ่งได้เขามี9เขามี9คนแคสเพิ่งเข้ามา มี9เขามี9 คน
โอ้ไอช็อตที่เราเล่นก่อนหน้านี้แบบที่ cast กันบ่อยๆวันนั้นงอมเลยนะท้อจัดอะ
ถาม
เมื่อกี้ที่เจ๊ไปวิ่งไปล้วงปืนอ่ะคือพอปืนเขาตายปุ๊บคือเขานี่เลยนะ ที่ดูเมื่อกี้
ขอเพิ่มอีกจุดหนึ่งแบบถ้าสมมติวิ่งไปได้ปืนแล้วบอกหน่อยว่าได้ปืนแล้วแล้วเอามาให้ปืนเราถือ
ใช่เอาศพปืนเขาเอามาให้ปืนเราถือก็ได้นะ
เมื่อกี้เจ๊ได้ปืนมาแล้วแล้วก็อุ้มใช่ไหมแต่เจ๊หาปืน
เราจำหน้าคนที่ถือปืนฝั่งเขาได้ไหม
ไม่พูด
ผู้หญิง
ผู้หญิง
ขับรถวนอยู่อ่ะไอ้กี้มันบอกว่าพิวลงมาแค่นั้นอ่ะกูก็ลง
มันได้เปรียบแล้วไงผมเลยเรียกพี่ลงเพราะว่ามันต้องเอาคนไปสู้
โดนพี่ทักปืนเข้าไปเมื่อกี้ไปไง
ตัวหลักหรือยังไง
ไม่
ผมเบิร์นรัวเลยผมยิงรัวเลย
แต่ประเด็นสำคัญ
เราบอกว่าลงรถไม่ได้อ่ะน่าจะแบบโดนยิงจนตกรถปะ
กูโดนไฟไม่หยุดเลย แต่ประเด็นสำคัญอ่ะโดนไม้ไฟตี
เติมรีของได้เลยนะ15
หัวม่วงเขาน่าจะไม้ไฟนะฝั่งเขา
เติมยังไงอ่ะมันเหลือ5 ตัว
บาร์หรือพี่นาโนเหรอ
จริง
นาโน
มาแบ่งเราก็ได้
ถ้าเหลือไม่ต้องนี่ก็ได้นะไม่ต้องไปเติมก่อนก็ได้นะ
แบ่งกันไปพี่
เพราะมันมีรี cooldown ให้ทุกไฟอยู่แล้วอ่ะ
มาใกล้ๆกู
ผมอัดเต็ม100แล้วอะตอนเนี้ย
ตอนนี้เรา
อยู่ไหนกันเนี่ยเราแยกย้ายกันจัด
เบล
โอเคเขาเปิดวงแล้วเขาเปิดวงแล้ว